มาแล้วครับ First Look One Piece Season 2 ไปดูกันหน่อยไป วู้ใครเป็นแฟน One Piece ขอเสียงหน่อย โคตรตื่นเต้นเลย
Everything I've done.
โหตัวอย่าง ยังไม่มานะเนี่ย First Look นะเนี่ยอลังการเลยอะ
Is for the One Piece.
ก็เพื่อ One Piece ยังไงล่ะ
What is that?
เฮ้ยยักษ์ว่ะ ยังเหมือน ยกใบเรือขึ้นเฮ้ยนิโคโรบินวู้10 10เลยอย่างเงี้ยเฮ้ยสโมเกอร์ พันเอกอยู่ปะวยศอ่ะหูโคตรเหมือน เห็นแป๊บเดียวอะ โอ้โห action มา action โชว์ action โชว์ขอเดือดๆนะซีซั่นนี้ซีซั่นแรกยังเหมือนขาดขอเดือดๆ มัดปืนกลยางยืดโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงไอ้วาน ลาบูน เชโด เอาว่ะมุ่งสู่หน้าแกมุ่งหน้าสู่แกลาดเอ้ยซีซั่น3เลยเหรอประกาศด้วยเลยโอ้โห ถูกใจเป็นแฟน ซีซั่น2ยังไม่ทันมาซีซั่น3ประกาศเลยจ้าน่าจะสร้างต่อเนื่องกันเลยนะ อย่างที่บอกนะครับนี่ยังไม่ใช่ทั้ง teaser แล้วก็ trailer เลยนะเป็น first look เอ๊ะลืมไปชอปเปอร์หายไปไหนไม่มี อ้าวชอปเปอร์ไม่มาปรากฏใน first look หรือวะเนี่ย <laughs> เนื้อเรื่องในซีซั่น2นี่ก็คงจะเป็นการมุ่งสู่แกนไลน์อย่างที่เขาบอกกันนะครับเป็นชื่อภาคเลยอะมุ่งหน้าสู่แกนไลน์ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยผมก็ลืมไปแล้วว่าจะกลับไปอ่านอีกรอบเหมือนกันเพราะว่าใกล้จบแล้วใช่ไหมมังงะ นะ ในตัวอย่างนี้ที่ฮือฮาเลยน่าจะเป็นได้เห็นนักแสดงแบบโฉมแรกเลย นิโคโรบินก่อนเลยโอ้โหโคตรเหมือนมากนิโคโรบินได้เลย10 เต็ม 10ไปเลย อีกคนเนี่ย พันเอกสโมเกอร์ป่ะ ผมจำยศไม่ได้ตอนที่โผล่ปรากฏตัวครั้งแรกอันนี้คือแบบได้เห็นตอนจบซีซั่นแรกแบบเห็นยังไม่เห็นหน้านะ คือเห็นแบบเป็นควันน่าจะมาแน่อย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้คือ100 เต็ม 100โคตรใช่เลย แล้วก็ได้เห็นแบบ วานลาบูนหน้าตอนจบอะไรอย่างเงี้ย มียักษ์ด้วยแล้วก็อีกคนนึงใครนะที่เคยมีคนด่าๆกันอะว่า casting เป็นนักแสดงผิวดำอะ ชื่ออะไรวะวีวี ตอนประกาศออกมามีดราม่ามากเลยนะ ว่าเอ้ยทำไมไม่เห็นเหมือนในการ์ตูนขาวอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า เขา cast เพราะอะไรเดี๋ยวเขามีเหตุผลบอกผมก็ไม่ได้อ่านนะอันนี้ข่าวนะครับ โอเคก็ชอบกันไหมล่ะเพื่อนๆเห็นชมแรกก็ชอบกันไหมผมชอบมากๆเหมือนกับชอบหมึกกรุบครับผมฝากซื้อด้วยนะครับผมจะปักตะกร้าไว้ให้มี3รสชาติใหม่นะใครยังไม่เคยลองซื้อกับผมได้ผมได้เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับกดจิ้มจิ้มซื้อด้านล่างได้นะครับมีน้ำจิ้มงาครับผมมีปูผัดผงกะหรี่ครับผมและก็นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ อร่อยทุกรสชาติเลยนะครับ ฝากซื้อกันด้วยเป็นแฟนวันพีซ